พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติสืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นพ่อฟ้าของคนไทย พระทรงธรรมน้อมนำธรรมชาติ พระเปรื่องปราดชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ใน ดวงใจไทยทุกดวง หากมีใครสักคนถามดิฉันว่า ถ้าเลือกเกิดได้อยากเกิดในประเทศใด คำตอบที่เด็กตัวเล็กๆอย่างดิฉัน จะตอบด้วยความมั่นใจก็คือ ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนๆดิฉันก็อยากเกิดเป็นคนไทย เพราะคนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใย ทุกสุขของราษฎร อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือที่คนไทยเรียกว่าในหลวงหรือพ่อหลวง ทำไมคนไทย และดิฉันจึงรักในหลวง ก็เพราะพระราชจริยาวัตรอันงดงามของพระองค์ ที่ดิฉันได้กล่าวมาแล้วตามบทกลอนข้างต้น และพระราชกรณียกิจนานาประการที่พระองค์ทรงทำเพื่อประชาชนคนไทยนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2489 ทรงมีปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 60 ปีแล้ว พระองค์ยังทรงตั้งมั่นในพระราชดำรัสตลอดมา ทรงปกครองประเทศโดยยึดหลักทศพิธราชธรรม และประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆมากมาย เช่น ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรงศึกษาค้นคว้าจนเกิดโครงการตามแนวพระราชดำริ เช่น โครงการฝนหลวงเพื่อช่วยบรรเทาภัยแล้ง โครงการ ปลูกหญ้าแฝกเพื่อช่วยแก้ปัญหาหน้าดินถูกชะล้าง และโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อช่วยแก้ปัญหาน้ำเสียเป็นต้น ด้านการแพทย์และสาธารณสุขทรงมีความห่วงใยประชาชนคนไทย ในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีคณะแพทย์โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในขบวน เพื่อจะได้รักษาผู้ป่วยที่พบได้ในทันที นอกจากนี้ยังพระราชทานหลักในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก และสามารถนำมาใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวันค่ะ พระราชกรณียกิจที่ดิฉันนำมาเล่าวันนี้ เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่คงจะเพียงพอที่จะทำให้ทุกท่านได้ทราบเหตุผลว่า ทำไมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในดวงใจคนไทยทุกๆคน ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีอยู่ทุกๆบ้าน ภาพประชาชนที่ร่วมใจกันสวมเสื้อเหลือง ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ภาพประชาชนที่คอยเฝ้ารับเสด็จอย่างมากมาย พร้อมธงที่โบกสะบัดอย่างพร้อมเพรียง และเสียงกู่ร้องที่ดังกึกก้องว่า ทรงพระเจริญ ทุกๆภาพคงเป็นสิ่งยืนยันได้อย่างชัดเจน ถึงความจงรักภักดี ที่ประสบนิกรชาวไทยมีต่อพ่อหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเด็กหญิงอาทิตยาดวงสุภา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตัวแทนจากเทศบาลนครสกลนคร